สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกสามนะครับซึ่งก็เป็นคลิปที่สามนะครับของส่วนนี้ที่เราได้มีการเตรียมการนะครับในการที่จะทำวิดีโอให้เป็นเป็นชุดๆเป็นตอนๆนะครับตั้งแต่การเตรียมต้นนะครับจนถึงวันที่ตัดลูกครับหลังจากที่ เราได้บำรุงต้นมาเมื่อเดือนประมาณ กลางๆเดือนเมษายนนะครับปีหกสามสภาพใบชุดแรกนะครับตั้งแต่แตกใบอ่อนจนถึงใบเข้มนะครับจนถึงวันนี้นะครับเป็นใบที่พร้อมที่จะแตกใบอ่อนชุดใหม่นะครับเดี๋ยวช่วงต่อจากนี้ไปนะครับเป็นการ แนะนำเทคนิคในการตัดแต่งกิ่ง เอาชนิดที่แบบว่ายังพอให้มีใบหลงเหลือในการที่จะ ใช้ในการ เตรียมใบถือเป็นใบชุดสองนะครับก่อนที่จะสะสมอาหารนะครับพร้อมที่จะสะสมอาหารได้ได้ทันเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าขั้นตอนนะครับ เทคนิคในการตัดแต่งกิ่ง
갑자 기 내게 나 타 나준 너
เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตามสไตล์ของเรานะครับทุเรียนเป็นเอกครับ
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에.
ลักษณะของใบชุดนี้เป็นใบที่เพสลาดนะครับเป็นใบที่เหมาะสม พร้อมที่จะจะให้แตกใบอ่อนก็ได้นะครับจะให้ ตัดแต่งกิ่งก็ได้ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราตัดแต่งกิ่งเนี่ยก็จะส่งผลให้การ เดินของใบอ่อนชุดนี้เดินค่อนข้างง่ายนะครับเนี่ยใบอ่อนเริ่มขยับมาแล้วครับ ถ้าเกิดเราได้ทำการตัดแต่งกิ่งออกเนี่ย การเดินใบอ่อนของ ใบชุดนี้นะครับ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ ดูสภาพทรงพุ่มภายนอกนะครับก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ต้นนี้เราก็กะว่าจะไว้สัก ห้าลูกไม่เกินสิบลูกนะครับ เราจะแต่งแบบว่า เอาตัดกิ่งที่ถี่ออกอย่างเดียวนะครับกิ่งแบบนี้นะครับเราจะ อาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับ อาจจะแต่งกิ่งข้างบนเนี่ยออกก่อน นี่ครับประมาณนี้ เพื่อจะให้กิ่งเนี้ยเขา ใหญ่ ถึงแม้ว่าจะแย่งอาหารจาก กิ่งนี้นะครับซึ่งสไตล์การแต่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับทุเรียนเล็กนะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยเราเอาไว้เป็นตำแหน่งที่สามารถเอาไว้ไว้ดอกได้นะครับ เราจะมาเช็ค กิ่งที่มันถี่ๆก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนที่จะแต่งนะครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวเราจะเอาสองกิ่งนี้ออกกิ่งล่าง
ประมาณนี้นะ
ได้ครับเหลือออกจาก ต้นประมาณสักนิ้วหนึ่งเพื่อให้เขาแห้งนะครับพอแห้งปุ๊บเนี่ยก็แตะก็จะหลุดง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเลื่อยชิดโคนบางทีถ้าเกิดว่ามีการเข้าลุกลามเข้าทำลายของเชื้อราก็เดี๋ยวจะส่งผลให้เน่าถึงโคนได้ นี่เราพอเราตัดกิ่งข้างล่างสองกิ่งออกนะครับ เขาก็จะโปร่งขึ้นแต่นี้ภารกิจต่อมาก็คือ เอาเลือกกิ่งนี้ออกพี่กิ่งกลางครับ ครับ เอาอันนี้ไว้ นี่ไว้ แล้วก็กิ่งเนี้ย เราจะให้จุดเนี้ยมีมีลูกก่อนมีดอกก่อนนะครับแต่ว่ากิ่งเนี้ยมันถูก มันถูกอ่าไอ้นี้ไอ้นี้บังอยู่เดี๋ยวนะฮะกิ่งเนี้ยมัน มันสามารถเอาออกได้กิ่งเนี้ย
ใช่ไหม
ครับเอาออกได้ มันมีสองกิ่งนี้อยู่ มันมีกิ่งนี้กับกิ่งนี้อยู่เอาออกได้แล้วมันชิดกันด้วยเนี่ย ครับ พอออกมันจะเหลือกิ่งนี้สองกิ่งแล้วก็กิ่งนี้เราก็ จะให้มันมีลูก นะครับ แล้วก็มากิ่งบนนี่ก็เอานี้ออกนี้ออก เอานี้ไว้ เอากิ่งนี้ไว้แต่ว่าเราเคลียร์กิ่งย่อยๆนี้ออกไป เนี่ยครับพอได้กิ่งใหญ่ปุ๊บเนี่ยเราเอากิ่งย่อยๆนี้ออกนี้แล้วข้างบนด้วย โอเคครับแค่นี้แหละ อันนี้ออกครับมันอยู่โคนมันไม่แข็งแรง ครับ อันนี้ด้วย แล้วก็เลือกออกสักกิ่งหนึ่งเอาจะเอานี้ออกนะครับอันนี้ไว้ก็ได้ครับ อันนี้ออกอันนี้ไว้แล้วก็อันนี้สองกิ่งนี้ออกแล้วนี้ไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็กิ่งนี้เราก็เอาโคนออกซะหน่อยอย่างเงี้ยครับ
ออกได้ไหม
โอเคครับออกอันนี้พี่แล้วก็สองกิ่งนี้ออก ก็จะเหลือกิ่งนี้กับกิ่งนี้อย่างเงี้ยพอแล้วครับ เนี่ย ก็คือมันก็ยังอยู่มันก็ยังมีกิ่งอยู่ แค่นี้พี่ ครับแล้วนี่เป็นต้นหนึ่งฮะต้นแรก ต้นเล็กก็จริงนะฮะแต่ว่าเราก็แต่ง ออกแบบพอดีพอดีไม่เยอะจนเกินไปแต่ก็ถือว่าใช้ได้นะต้นนู้นยังไม่ได้แต่ง ต้นหลัง เดี๋ยวเราจะเอา เอากิ่งนี้ออกครับ แล้วกิ่งนี้เราจะกิ่งนี้ไว้นะครับแล้วก็ครับโอเคนั่นแหละครับโอเคพอแล้วครับ แล้วก็เราจะเอากิ่งย่อยๆด้านบนออก นะ เอาละครับหลังจากที่อันนี้ก็คือเราจะเอากิ่งใหญ่ไว้นะครับนี่สามกิ่งละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอากิ่งย่อยสองกิ่งเหนือข้างบนนี้ออกด้วยครับ โอเคที่เหลือไว้หมดเลยครับอ่านะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวนะครับกิ่งที่ไว้เนี่ยเราจะตัดปลายออกเพื่อจะให้ โคนกิ่งใหญ่นะครับ ก็คือตัด ประมาณนี้ ให้มันมีเอ่อเฉียงเฉียง อ่านี่แหละครับแล้วก็จะมียอดใหม่ขึ้นมาแทนซึ่งก็จะทำให้เขาตั้งตัวได้เร็วครับ เดี๋ยวเราไปไล่กิ่งบนกิ่งบนก็คือกิ่งนู้นครับนู่นกิ่งบน เดี๋ยวก่อนอื่นเราเอากิ่งที่ที่ไขว้ข้างในนะกิ่งเล็กออกก่อนครับพี่ครับอ่า อ่านะครับ โอเคครับพอออกแล้วเนี่ยมันก็จะกิ่งนี้ก็จะใหญ่ครับแล้วทีเนี้ยกิ่ง กิ่งเนี้ยครับที่พี่จับเนี่ยก็คือเอาปลายปลายเนี้ย เอาตัดปลายปลายออกครับตรงนี้อ่านะครับมันก็จะไม่บังกิ่งนี้แล้วครับ มันก็จะไม่บังกิ่งล่างแล้วเนี่ยครับ อ่านะครับปลายปลายนั้นเอาออกพี่ตัดที่มันห้อยๆลงมานะครับ นั่นแหละครับพี่ออกเลยครับ โอเคครับ ตัดได้เลยครับ โอเคเท่านี้ครับมันก็จะ แสงก็จะส่องละเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูกิ่งนี้นะครับเนี่ยสองกิ่งนะครับอ่า ถ้าถามว่าถ้าปีนี้ไม่เอาลูกนะครับก็ต้องเอาออกออกไปได้เลยฮะกิ่งนี้ แต่ว่าปีนี้เราจะเอาลูกนะครับ กิ่งเนี้ย ถึงมันจะถี่กันนี่ฮะถี่แต่ว่า มันไปคนละทางเห็นไหมฮะ ทีนี้เราจะเราจะใช้วิธีเทคนิคคือทำให้ให้ให้เขาโปร่งนะครับ พอโปร่งเนี่ยก็จะมีลูกทั้งทั้งคู่มีโอกาสมีลูกทั้งคู่อย่างนี้ เวลาเราเอากิ่งออกนะครับเรามักจะเอากิ่งใหญ่เนี่ยไว้เป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็มาเช็คว่ากิ่งเล็กเนี่ยมันเยอะไหมนะครับ นี่ฮะแต่งแล้วก็เช็คไปเรื่อยนะครับ อ่านะยังต้องออกอีกเดี๋ยวต้องเราเช็คเนี่ยกิ่งนี้กิ่งใหญ่กิ่งรองกิ่งรองอันนี้กิ่งใหญ่แล้วก็มีกิ่งใหญ่นะครับเดี๋ยวเราเอากิ่งนี้ออกนะครับ กิ่งนี้ไว้ เอากิ่งที่ไว้นะครับแต่เราต้องตัดที่โคนออกเล็กน้อย นี่กิ่งนี้ก็ใหญ่นะเอานี้ไว้แล้วก็นี่ออกแล้วก็นี่ออก เดี๋ยวถ้าเกิดเราปล่อยให้ปลายกิ่งอ่ะมันมีกิ่งที่ใหญ่แบบนี้นะครับก็จะทำให้ ปลายกิ่งนะมันหนักนะครับ ก็จะทำให้ ปลายนะมันตก เดี๋ยวเราต้องเอากิ่งที่บริเวณปลายเนี่ยที่ใหญ่นะครับ คัดไว้สักหนึ่งกิ่งนะครับ จริงๆเราต้องออกให้เหลือกิ่งเดียวแต่ว่าให้เขามีใบช่วยปรุงอาหารนะครับแล้วก็ดึงใบชุดใหม่ แต่เรามาไล่กิ่งข้างล่าง นี่ฮะแบบนี้ แล้วก็กิ่งที่ปลายนะครับเราก็ เอาปลายปลายออก สักหน่อยนะครับ ให้เขาดีดขึ้นนี่ฮะ ปลายแบบนี้ อ่า ครับพอปลายออกปุ๊บเขาก็จะดีดขึ้นเนี่ยฮะแต่แบบนี้ พอตั้งขึ้นเนี่ยครับทำให้กิ่งข้างล่างเป็นไงฮะกิ่งข้างล่างนี้ก็จะ ก็จะตั้งขึ้นด้วยนะครับ ก็จะทำให้เขามีแสงส่องผ่านทีนี้เดี๋ยวเราบำรุงไปอีกสองเดือนนะครับ สองถึงสาม เดือนนะครับใบก็จะเติมขึ้นมาเต็มแล้วเป็นการเดินของใบที่เต็มที่แบบว่า ต้นพอดีได้ทรงพอดีนะครับแต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้ใบอ่ะรกตั้งแต่วันนี้นะครับเยอะวันนี้ แล้วกว่าเราจะเตรียมใบอีก บำรุงต้นต่ออีกสามเดือนนะครับใบกิ่งในก็จะรกมากนะครับนี่ เดี๋ยวต้องออกหมดเลยครับข้างใน เข้ามาดูที่โคนกิ่งบ้างนะครับนี่ฮะ นี่ครับถ้ามองมุมไกลนะเดี๋ยวแหงนกล้องขึ้นนิด นะครับด้านในก็ยังมีกิ่งที่เยอะอยู่นะครับเดี๋ยวจะไล่กิ่งด้านในออกนะครับ นี่ครับกิ่งที่ แย่งหามนี้ก็ออกได้เลยครับ พอออกได้ปุ๊บเนี่ยฝั่งนี้ก็จะโล่งโปร่งไหมฮะสามารถตัดที่ปลายออกได้ นี่ครับ นี่พอตัดเสร็จแล้วมีกิ่งนี้ต่ออีกหน่อย ก็ถือว่าให้เขากระตุ้นใบชุดใหม่ออกได้เร็ว แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งนะครับก็คือกิ่งนี้ ติดติดอยู่กับกิ่งนี้เราเอากิ่งนี้ออกเพื่อจะให้กิ่งนี้เขาโตนะครับนั่นคือความระยะห่างนี่ฮะ พอออกเสร็จปุ๊บเนี่ยไล่กิ่งนี้นะครับ มันจะมีกิ่งที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็กิ่งนี้แล้วมีกิ่งนี้กิ่งใหญ่ฮะเราเอากิ่งนี้ออกเนี่ยสองกิ่งนะครับ ให้เหลือกิ่งใหญ่นี้ไว้แล้วก็เอากิ่งที่แย่งอาหารนี้ออกเพื่อให้กิ่งนี้ใหญ่พอที่จะมีหลอกมีดอกได้นะครับและกิ่งนี้ก็ให้ประคองไว้ก่อนแต่เราตัดปลายแบบนี้ฮะ นี่ฮะแบบนี้ สรุปว่ายังมีกิ่งอยู่ยังมีใบอยู่นะครับ ต้นนี้เขาตัดยอดไปนะครับกิ่งบนก็เลยใหญ่ นี่บอกว่าถ้าเกิดเราตัดยอดเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ กิ่งบนอ่ะ เราใหญ่เราปล่อยให้ใหญ่นะครับแต่ว่าเราต้อง ตัดยอดของกิ่งบนออกด้วยนะครับ นี่ฮะรอยตัดตัดตัดยอดนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องตัด หาบันไดมาตัดปลายตรงข้างบนออกนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราแต่งแค่โคนตรงนี้ออกก่อน สำคัญเราต้องแต่งที่โคนกิ่งออก เพื่อให้หนึ่งคือลมพัดผ่านได้ดีแล้วก็เวลาฉีดพ่นปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยก็จะเข้ามาข้างในได้ค่อนข้างดีนะครับ ปีนี้เราจะยังไม่เอากิ่ง บริเวณยอดตรงนั้นออกนะครับเพื่อให้ต้นนั้นมีใบมีกิ่งที่ที่เป็นกำลังในการที่จะให้ต้นมีลูกก่อนนะครับเดี๋ยวพอตัดลูก ฤดูกาลนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะทำการตัดยอดของกิ่งนี้ฮะ สามยอด นี่ครับกิ่งที่แย่งอาหารกิ่งนี้นะฮะเนี่ย กิ่งนี้ครับ แย่งอาหารจากกิ่งนี้นะครับ เมื่อกิ่งตรงนี้มันใหญ่นะครับมันจะปกบางกิ่งล่างทำให้กิ่งล่างถอดนะครับทำให้โคนไม่ไม่เก่งเพราะว่าแสงไม่ส่องผ่านไม่โดนกิ่งบนแล้วก็ลงกิ่งล่างนะครับเพราะว่าจะโดนเฉพาะกิ่งบนแล้วบังไม่ให้โดนไม่ให้แสงโดนกิ่งล่างนะครับเราจึงจำเป็นต้องตัดกิ่งนี้ออกด้วยเหตุผลที่ว่าการบังของแสงนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยจะทำให้กิ่งนี้ใหญ่ก็จริงแต่ว่า แสงเนี่ยจะส่องบนยอดลงไปถึงข้างล่างนะครับ ซึ่งซึ่งการตัดกิ่ง บริเวณยอดนะครับ จะตัดไม่เหมือนการตัดข้างล่างตรงนี้เราจะต้องตัดแบบ ให้สั้นนะครับแต่ไม่ได้ตัดให้หมดนะครับอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเราตัด บริเวณปลายๆกระชับเข้ามาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับเราก็ตัดมันเข้ามาปุ๊บอ่านะครับ อ่าพอมาเจองี้ปุ๊บเราก็ตัดตรงนี้ครับ ตัดกิ่งใหญ่ออกให้เหลือกิ่งเล็กอย่างนี้อ่า ตัดตัดเพื่อให้แสงตัดเพื่อให้แสง ลงมาที่ข้างล่างนะไม่ได้ตัดเพื่อให้กิ่งนี้เขาโตอ่าจุดประสงค์คนละอย่างนะครับ นี่ฮะอ่าเมื่อเราตัดเมื่อเราเห็นมีกิ่งแบบนี้ที่ปลายนะครับ เราตัดที่ยอดอย่างนี้ แล้วก็หยิบยอดตรงนี้มานะครับแล้วก็ตัด นี่ตัดแบบนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวมีทั้งบนอีกนิดนึง นี่ครับกิ่งนี้ยัง นะครับพอเราพอเราตัดนี่ฮะกิ่งนี้ นี่เราจะเอาไว้ดอกไว้ตำแหน่งประมาณนี้นะครับ แต่ว่าปลายนะครับด้วยความที่ว่าโดนตัดยอดไปไหมตรงนั้นนะ อ่าตัดยอดไปก็จะทำให้มีกิ่งซ้ายกิ่งขวาเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องซอยกิ่งให้เหลือน้อย แต่ไม่ให้หมดนะครับแต่งให้มีให้กิ่งเหลือน้อยแต่ยังพอมีใบอยู่นะครับ ก็โดยการนี่ฮะเวลาปลายปลายเขาออกมามากเนี่ย เราก็ตัดปลายช่วยนะครับ เนี่ยอย่างกิ่งเนี้ยครับเดี๋ยวเราเอื้อมไปตัดปลายกระชับเข้ามานิดนึงฮะ นี่ครับ จะโดนไหม นี่ครับ นี่ นะตัดปลาย นะครับพอตัดปลายเสร็จปุ๊บเนี่ยกิ่งเขาจะตั้งขึ้น นี่ครับแต่งที่คอ โอเคครับก็ประมาณคร่าวๆ อาจจะมีข้างบนตรงนั้นนะครับอาจจะต้องเอาออกอีกอย่างยอดที่อย่าง ปลายตรงนั้นนะครับ ที่ออกไปนะครับเราต้องตัดปลายให้กระชับเข้ามาด้วยได้ง่ายคือถ้าเกิดเราตัดยอดนะครับเราต้องตัดเราต้องขึ้นมาแต่ง ข้างบนอ่ะ ให้แบบว่ามีใบโป่งๆ ถ้าอย่างกิ่งนี้ครับ อย่างกิ่งนี้ควรเอาออกเลยเพราะว่ามันใหญ่ เนี่ย พอออกแล้วก็เขาก็จะเล็กลงครับ โอเคเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันนะหลังจากที่แต่งเสร็จแล้ว นะครับ สังเกตว่าปลาย ปลายของยอดด้านบนนะครับ ก็จะยังคงมีใบอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ ดูแล้วว่าแสงมันโปร่งนะครับดูการการส่องของแสงเนี่ยนะครับมันก็จะยังโปร่งอยู่แล้วก็ ใบยังคงเหลืออยู่นะครับค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราบำรุงต้นนะครับ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ ขนาดของทรงพุ่มเนี่ยก็จะขยายออก ลักษณะก็คือว่าถ้าเกิดว่าให้ปุ๋ยทางดินนะครับ หรือไม่ก็ทางใบเนี่ยด้วยนะครับด้วยกัน แล้วก็จะทำให้เกิดการยืดขยายของรากแล้วก็มีการยืดขยายของยอดนะครับ ก็จะทำให้ ลำต้นนะครับเกิดการ ส่งถ่าย ก็ทำให้ต้นมีความแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเปรียบเสมือนกับว่า
내 게 나 타 나 준 너
เราได้เอาภาระของเขาออกแล้วก็ ทำให้ต้นเขาดูกินอาหารได้เต็มที่นะครับ
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내.